สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชัน 9 แอปที่สมควรเอาออกจากเครื่องนะครับผม เป็นแอปที่สามารถจะขโมย password Facebook เราได้เลยนะครับผม ผมไปเจอในสนุก .com มานะครับ อ้างอิงโดยดรเว็บนะครับ ก็มี 9 แอปก็มีดังนี้นะครับผม แนะนำให้เอาออกนะฮะ ใน Play Store เอาออกแล้วนะครับ เพื่อนๆที่โหลดเข้าไปในเครื่องแล้วก็ไปลบออกนะครับผม 9 แอปอันตรายมีดังนี้นะครับผม 1. Rabbit Cleaner 2. App Lock Keep 3. App Lock Manager 4. Lock It Master 5. PIP Photo 6. Processing Photo 7. Inwell Fitness 8. Horoscope Daily 9. Horoscope PI 9 แอปนี้อันตรายนะผม ถ้าเพื่อนๆโหลดไปในเครื่องแล้วก็แนะนำให้เอาออกนะฮะ เดี๋ยว password Facebook อาจจะไปอยู่ที่เขาได้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ